ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ ยืนอยู่กลางบริเวณของที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ในโครงการ
พาตะวันห้าศูนย์เก้า
พาตะวันห้าศูนย์เก้าครับ
ครับผม โครงการนี้เนี่ยอยู่ในตำบลหมูสีนะครับ เป็นโครงการที่ทำมานานแล้วล่ะครับ ตัวโครงการเนี่ยเท่าที่สอบถามมาก็คือขายหมดแล้วนะครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าที่ดินเนี่ยบางแปลงท่านเจ้าของยังไม่ได้มาสร้างบ้าน แล้วถ้าเป็นที่ดินเปล่าเนี่ย
ครับผม
ทางโครงการไม่มีเก็บค่าส่วนกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ที่ดินบางแปลงเนี่ยมีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นสูงเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็เลยดูเหมือนแบบว่าจะรกร้างนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในนี้เนี่ยมีบ้านหลังใหญ่ๆขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
น้องชาย
ครับผม
ตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดกับถนนเส้นบุ่งเตยคลองดินดำนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเข้ามาจากถนนธนรัชต์บริเวณกมสิบสี่นะครับ
ครับ
มาถึงด้านหน้าโครงการเนี่ยระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร
ครับผม
นะครับ แล้วก็จากด้านหน้าถนนที่เข้ามายังตัวโครงการภายในที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ก็ระยะอีกประมาณ แปดร้อย เมตร
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้ที่เราจะนำมาเสนอกับทุกท่านวันนี้เนี่ยเป็นที่ดินเปล่านะครับ
ครับผม
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะครับ ที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ระดับความสูงจากน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร ที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยติดกับวงเวียน
ครับผม
แล้วสามารถที่จะมองเห็นวิวเขาใหญ่ได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่ติดวงเวียนเนี่ยมีระยะประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร
ครับ
แล้วก็ด้านข้างที่เป็นถนนที่เข้ามาจากทางด้านหน้าโครงการเนี่ยนะครับ ก็มีระยะประมาณ สามสิบ เมตร
ถนนในโครงการกว้างนะครับ
ใช่ครับสิบ
ประมาณ
เมตรเลยทีเดียวนะครับ
สิบเมตรนะครับ ด้านข้างของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งสองหลังเลยนะครับ
จริงๆแล้วในนี้เนี่ยจัดสรรแบ่งที่ดินไว้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลงนะครับ เท่าที่เราขับรถวนดูเนี่ยก็มีบ้านเนี่ยสร้างขึ้นกระจัดกระจายไปทั่วทั้งโครงการเลย
ครับ ตอนนี้เราอยู่ทางด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ด้วยวิวระดับสายตาของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะมองเห็นทิวของเขาใหญ่
ใช่แล้วครับ
นะครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นว่าภายในโครงการเนี่ยต้นไม้ภายในที่ดินแต่ละแปลงนี้เนี่ยก็ขึ้น สูงใหญ่นะครับ
ครับ
บางจุดก็เลยทำให้บดบังทัศนียภาพของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไป
ครับผม
นะครับแต่ว่าที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่ายังได้วิวของเขาใหญ่อยู่ในระยะที่ ไม่ไกลนะครับ
ครับ ถ้าสร้างบ้านสองชั้นนี่รับรองว่า
โอ้สบายเลยครับจะเห็นวิวของเขาใหญ่ได้แบบเต็มตาเลยทีเดียว
เทควิว ชัดเจนเลย นะครับ
เท่าที่เราสังเกตมาเนี่ยภายในโครงการก็มีบ้านหลังใหญ่ๆขึ้นอยู่เยอะมาก แล้วก็
ครับ
บางแปลงก็กำลังสร้างอยู่นะครับ
ครับผม
ภายในโครงการนี้เนี่ยนะครับสำหรับที่ดินแปลงที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ครับ
ไม่มีการเก็บค่าส่วนกลาง
ครับ อันนี้ถือว่าเป็น
นะครับ
เป็นโครงการพิเศษโครงการหนึ่งเลยเท่าที่พวกเราเจอมานะครับ
ใช่
ครับผม
ใช่แล้วครับ แต่สำหรับแปลงที่มีการปลูกสร้างบ้านนะครับ
ครับผม
ก็เท่าที่เราสอบถามก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน
ครับผม
นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ
ครับ
ภายในที่ดินเนี่ยก็เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ หลายต้นเลยทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดพวกวัชพืชหรือต้นกฐินออกเนี่ย
ครับ
ก็แทบจะไม่ต้องตกแต่งที่ดินแล้วล่ะครับ สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยนะ
ครับ แล้วก็พร้อมมีต้นไม้ใหญ่ นะครับ ที่ท่านเจ้าของเดิมเนี่ยปลูกไว้ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วที่พิเศษก็คือที่ดินตรงนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยติด วงเวียนนะครับ ที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ เหมือนเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านสวยงามมาก แล้วก็ทิวเขาใหญ่ที่เป็นฉากด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็นที่ในโครงการที่อยู่ในจุดที่สวยแปลงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับ
ท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชัยครับ
ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลหมูสีนะครับ เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนด เนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวา ท่านเจ้าของเปิดราคาไว้ที่ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทกับที่ดินเปล่าภายในโครงการนะครับ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ ไม่แพง
หาย ใช่
นะครับ เพราะว่าเท่าที่เราสอบถามบางแปลง มีสูงกว่านี้
ครับ
นะครับ
ผม
ก็ลองดูครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าในโครงการเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้านนะครับ
ครับ
แปลงนี้เนี่ยด้วยขนาดเนื้อที่เกือบเกือบสองร้อยตารางวา อยู่ในโครงการที่ไม่ไกลจากถนนธนรัชต์มีรปภ.ดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ก็ ถือว่าราคาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ต้องถือว่า
ถูก
ถูกนะครับราคาตารางวาละ
นะครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ครับผม
เอาละครับน้องชายสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็คงบรรยายที่ดินแปลงนี้ครบถ้วนหมดแล้วนะ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน
ครับ
เพื่อที่จะสร้างบ้านหรือต้องการหาซื้อบ้านพร้อมที่ดินที่เขาใหญ่แล้วยังไม่เจอแปลงที่ถูกใจนะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเราฝากความต้องการของท่านไว้ให้เป็นโจทย์ของเราในการที่จะค้นหาที่ดินตามความต้องการของท่านแล้วสำหรับท่านที่มีบ้านหรือมีที่ดินที่เขาใหญ่
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
อยากจะขายออกนะครับก็สามารถโทรมาติดต่อกับเราเพื่อให้เราไปทำคลิปเราไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ครับ ถ้าอยู่ในบริเวณเขาใหญ่นะครับ ขอเพียงค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ตามอัตรามาตรฐานทั่วไปนะครับ ในกรณีที่ทางช่องของเราพาลูกค้าไปซื้อทรัพย์ของท่านได้
ใช่แล้วครับ
นะครับ ถ้าสนใจอย่างไรนะครับ ติดต่อมาพูดคุยกับพี่ชายและน้องชายได้ที่เบอร์
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด ครับผม
ครับผมหรือสามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ แอด Line Official ของทางช่อง ก็สามารถพูดคุยกับพี่ชายน้องชายได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ